มาค่ะทุกคน วันนี้กินผัดก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ผัดไทยฮะวันนี้ผัดไทย
<laughs> ใช่ไหม ผัดไทยนะคะ
นะ
ฝีมือพ่อกำนันค่ะ นี่ น่ากินมาก นี่เลยค่ะ
อืม สุดยอดเลย
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งหน้าร้านนะคะ อืม อร่อย อร่อยไม่ต้องปรุงเลยค่ะอร่อยมาก
ครับปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ปรุงมาเรียบร้อย
<laughs>
อืม
ทานด้วยกันครับนน
อันนี้ผักที่เราซื้อมาเนี่ยใช่ไหม
นะ
ผักที่เราซื้อมานั่นหรอ
ใช่
ผักกุ้ยช่าย ผัดไทยมันต้องมีผักกุ้ยช่าย
อืม
ถึงอร่อย
ใส่ตู้เย็นไว้ได้หลายวัน
อร่อยมาก
ต้องห่อดีๆนะต้องห่อกระดาษเนาะ
อืม
กระดาษห่อหลายๆชั้นก็ อืม
คุยกันว่าจะไปตลาดไปหาซื้ออะไรมากิน
ใช่
ไปดู
<laughs>
ในตู้เย็น มีเส้นอยู่พอดีใช่ไหม ก็เลยผัดไม่ได้ไปแล้วค่ะตลาด
ใช่
<laughs> กินนี้แล้วไม่ไปแล้วตลาด
มีอะไรก็ทำกินนั่นแหละง่ายๆเนาะ
อืม กินแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งไม่ยาก อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวจากเมื่อวานที่เรากินน้ำงิ้ว
ใช่
เนาะ เดี๋ยวอยู่ก็มาผัด
ซื้อมาเมื่อวานนี้ ไอ้ครึ่งครึ่งห่อประมาณ ไม่ถึงครึ่งหรอก ใส่สองจานพอดี
ไม่ ไม่ถึงครึ่งห่อ ประมาณส่วนหนึ่งอะ
เออ แล้วก็ ใส่แครอทแล้วก็ ผักกุ้ยเออ
ผักกุ้ยช่าย
ผักกุ้ยช่ายเนาะสองอย่าง ไข่ ไม่ได้เองอะเนอะ
ผัดใส่ไข่
อร่อย
กินกินแบบนี้มันง่ายดี
อืม
แล้วก็อีกอย่างมัน มันไม่แข็งไง
เนอะ
เราเคี้ยวง่าย มันไม่แข็ง
ใช่
<laughs> ช่วงนี้กินอาหารอ่อน เพราะว่า ฟันไม่ค่อยดีนะ ต้องไป ต้อง ไปเที่ยวไปรักษารากฟัน
น้องฟัน น่าจะได้ ทำของนิ่มๆกินเนาะ
อืม อืม
ข้าวต้มมั่งอะไรมั่ง <laughs> อืม
อร่อย
แต่ได้ข้าวต้มนะมีหนำเลียบโอ้โหถ้ามีหนำเลียบเนี่ย ผัดหมูหมูสับนะอร่อย หนำเลียบอ่ะเนาะ
นำเรียบกับไอ้
เออซี่เซ็กไทยเนาะ
กับอะไรนะกาหน้าฉ่าย
กาหน้าไทย
เออกาหน้าฉ่าย
ซี่เซ็กไทยพวกนี้
กินกับข้าวต้มนะอร่อยมาก
สุดยอดเลย สมัยก่อนแม่ทำไอ้ ไอ้เนี่ยหัวหัวไชเท้าดองนะ ดองหวานนะนะ เขาเรียกเรียกว่า เป๊กบุคแคล นะคำแคะคำแคะ อร่อยมากนะ
พ่อนำเป็นจีนแคะนะคะ จีนแคะนี่คือเป็น อีกภาคหนึ่งใช่ไหมเป็นจีนจีนภาคไหน
ปากแคะ
ภาคแคะ <laughs> ไม่ใช่จีนกลาง มาค่ะอร่อยๆค่ะ
เมื่อก่อนแม่ก็ทำก้มไข่เก่ง
อืม
นะ